คุณบอยไตรภูมิรัตน์อีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
ทำไมมีตัวเดียว
เออมีตัวเดียว ก็ยังมีเว้ยมันจะแซวทำไมเนี่ย
ทำไมไม่ให้ตอนร้องคนเดียว
กล้องไปไหนตากล้องไปไหน
ถ่ายรูปด้วย
รอตากล้องแป๊บหนึ่ง
ทำไมไม่เตรียมกันก่อนว่าจะถ่ายรูป
รอแป๊บหนึ่งดิ มาแล้วมาแล้ว
ไว้ตายแล้ว
โอ้ ยังไงเนี่ย ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ พอแล้วกลับไปนั่งได้แล้วขอบคุณครับ
ดีไปหมดเลย ขอเพลงด้วยเหรอ
ขอเพลง เดี๋ยวก่อน อย่างนี้เลยเหรอ
โอเค
เบอร์นี้น้องคอสตูมชื่นชมพี่มาก ให้เบอร์ด้วย
เอาละ
แล้วขอเบอร์เอ้ยขอเพลง ไม่เข้าใจว่ะ
เคลียร์กันเองแล้วกันนะโอเคขอเสียงเป็นชลาทิศนะครับ
บีพีรพัฒน์จ้า ขออนุญาตเสียมารยาทถอดก่อนนะฮะ วางไว้ตรงนี้แต่ว่าหวังว่าเสร็จแล้วจะหยุดอยู่ ในชีวิตการร้องเพลงของผมนะครับมี ผลงาน น้อยมาก นานๆจะมี เพลง ที่เรียกว่าทุกคนอาจจะพอได้ยินบ้าง ซึ่งก็นานๆทีหนึ่ง เพลงต่อไป น่าจะเป็นบทเพลงที่ทำให้ ใครหลายๆคน รู้จักชื่อเบนชลาทิศมากขึ้นในวงกว้างนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณเจ้าของเพลงที่ให้เกียรติผมร้องเพลงนี้และผมเชื่อว่า ต้องขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับพี่แจ้ดนุพลแก้วงามครับ